ใช่อีกหนึ่งครั้งค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับพระชื่อวันทองคนก็มองว่าอ่ะถ้าตามหลักภาษาไทยก็คือสองใจหลายใจ
ใช่ใช่ก็ตอนแรกก็แอบแบบ กังวลนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าจากที่เคยอ่านมาหรือว่าเคยดูผลงานของหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆในวงการอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหุยเขาทำไว้ดีกันเยอะมากอะไรเงี้ยเราเองก็แบบเป็นศิลปินเนาะเป็นร้องเพลงอะไรเงี้ยการที่จะมาเล่นอะไรอย่างหนึ่งก็เหมือนต้องทำการบ้านมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่มุกเนี่ยบอกว่าอิงเหมาะมากตอนนี้ก็แบบเอ๊ะหรือเราดูหลายใจ <laughs> หรือว่าเราอ๋อไม่ใช่คือพี่มุกอะไปเจอภาพ paint ใน เป็นเหมือนแบบอิงไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะคะแต่เป็นภาพ paint วันทองแล้วก็ หน้า เหมือนหนูมากเลยคือพี่มุกเอามาเทียบให้ดูอะแล้วหนูแบบขนลุกอะไรเงี้ยแล้วพี่มุกก็บอกว่าเนี่ยพี่ตอนแรกไม่มีใครในใจเลยแต่พอพี่เห็นภาพเนี้ยพี่ก็นึกถึงอิงเลยอะไรเงี้ยค่ะอิงก็เลยแบบว่าโอเคงั้นลองดูลอง cast ดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองทำ casting กับพี่มุกค่ะตอนทำก็ยากมากเพราะว่าเขาก็จะมีฉากยากๆที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันเราอะไรเงี้ยเป็นเหมือน period ด้วยย้อนยุคด้วยแต่ว่าไม่รู้ทำไมตอนนั้นมันเหมือนพอพี่มุกเล่า inspire มาแล้วเราเล่นออกไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจมากแล้วเราอินอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้มารับบทเป็นวันทอง
อิงได้เห็นภาพที่พี่มุกอ้างไหมว่าหน้าเหมือนเรา
เห็นค่ะไปขอพี่มุกดูได้เลยค่ะ
แล้วเอามาเทียบกันมันเหมือนจริงไหม
<laughs> เหมือนจริง คือหนูตกใจมาก
ขนลุกไหม
ก็ขนลุกค่ะตอนที่เห็นก็รู้สึกว่า ตอนแรกหนูฟังพี่มุกเล่าหนูก็ไม่เห็นภาพแต่พอพี่มุกเอามาวางเทียบกันแบบพี่มุกทำเฟรมเทียบกันเลยอะ ก็คือแบบหน้าเขาจะกลมๆหน่อยอะไรเงี้ยตากลมๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเฮ้ยมีความคล้ายมากๆค่ะ
ผมลิขิต
พรหมลิขิตอย่างที่พี่มุกบอกว่าบทเลือกคน
แล้วได้คิดภาพนะมันคือภาพมาจากไหนอ่ะ
<laughs> แบบว่า ภาพหนูไม่แน่ใจว่าพี่มุกไปดูภาพตามฝาผนังที่ไหนมาแต่เป็นภาพฝาผนังที่เขาวาดเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยแหละค่ะใช่แล้วก็ตัววันทองที่เขาวาดอะ หน้าเป็นแบบกลมๆตากลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้ว
หลัก10 ปีหลัก20 ปีเลยนะใช่ไหมคะหรือว่ายังไงภาพนั้น
ใช่ค่ะเป็นแบบนานมากแล้วเป็นเหมือนแบบน่าจะในหนูไม่แน่ใจต้องถามพี่มุกน่าจะเป็นวัดหรือเปล่าอีกไม่แน่ใจค่ะใช่
แล้วพอเราไปเห็นรูปตัวเองอยู่ในฝาผนังหน้าคล้ายตัวเอง
<laughs> ไม่ใช่รูปหนู <laughs> อ๋อ
มันมีความรู้สึกแบบ ฉันเหรอหรือว่า
คือหนูก็แบบตกกระใจว่า เอ๊ะ มัน มีความคล้ายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่มุกก็บอกว่าอิงลองเล่นก่อนอิงลองเล่นก่อนอะไรเงี้ยเอออิงก็เลยแบบโอเคงั้นลองดูค่ะแล้วแต่ว่าหลังจากที่เห็นภาพก็ยังมี casting อยู่นะคะว่าเราสามารถเข้าใจบทได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วพอเราได้คุยพอได้เริ่ม cast แล้ววันทองในสไตล์พี่มุกที่ตีมามันโอเคกับเราไหมหรือแค่ไหน
โอเคมากๆค่ะคือพอพี่มุกเล่าสิ่งที่อยากทำคือตัวอิงเนี่ยรับบทเป็นพิมมาดาค่ะพิมมาดาเนี่ยเป็นผู้หญิงในยุคปัจจุบันเลยที่เป็นนักเขียนใช่ซึ่งเขาเนี่ยได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของขุนช้างขุนแผนก็คือมีวันทองอยู่ในนั้นคือตื่นมาเนี่ยรู้ตัวว่าตอนนี้อยู่ในโลกวรรณคดีที่ฉันกำลังเขียนอยู่เหมือนกันก็คือกำลังเขียนเรื่องวันทองอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วตื่นมาก็จะรู้ว่า ตัวเองอ่ะมีชะตากรรมอะไร ถ้าเกิดว่าฉันรักสองคนนี้แบบว่าจะสามารถแบบว่าจะโดนประหารไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้เราก็ลิขิตเองด้วยปากกาตัวเองว่าต้องไปเป็นตัวเองในเรื่องด้วย
คือมันเป็นการผจญภัยในนั้นเลยค่ะคือไม่เกี่ยวกับที่เราเขียนแล้วแต่ว่าปรากฏว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราอ่ะเขียนเรื่องนี้อยู่พอดีเหมือนกันใช่
แต่สรุปเราคือวันทองไหมหรือว่า
เราคือตื่นมาเป็นวันทองเลยใช่
อ๋อ
อ๋อยังไม่ฟัง
ใช่เขา inspire มาจาก <laughs> inspire มาจากเรื่องรัตติรสไม่นำพาค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วกังวลเรื่องวันทองหลายใจอยู่ไหมมันต้องมีไหม
ลองดูค่ะวันทองอาจในเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากที่คนเคยดู
การที่มาแสดงในครั้งนี้ที่มีฟอร์มที่ใหญ่ขึ้นจากการลงทุนอะไรต่างๆ
เออ
ค่ะ
ทำให้เรากดดันไหมคะหรือว่าทำให้เราแบบมีแรงฮึดสู้ในการแสดงต่อ
อย่างแรกเลยอิงก็กดดันค่ะเพราะว่าเป็นศิลปินแล้วก็แบบนานๆจะรับภาพยนตร์หรือว่าการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็คิดว่าถ้ารับแล้วเราก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วยิ่งเห็นพี่มาร์คกราฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนปริมมี่คนร่วมงานทุกคนอย่างเงี้ยเขาเก่งมากอ่ะแบบเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านหนักกว่า
ด้วยความที่มันเป็น cast ที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากมันทำให้กดดันทั้งทีมนะเพราะหลายคนต้องจับตามองว่าโอ้โหมันจะออกมาเป็นในสไตล์นี้
ปกติมาก ใช่ ใช่คืออิงรู้สึกว่าอิงก็กดดันในเรื่องแบบว่าภายนอกด้วยนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่อยากทำให้ดีที่สุดคืออยากให้ตัวพี่มุกเองผู้กำกับอะค่ะถ่ายทอดในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารเข้าไปในหนังเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าอิงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประเด็นว่าเออรักใครไม่รักใครหรือว่าเลือกใครไม่เลือกใครแต่ว่าประเด็นที่พี่มุกอยากสื่อสารมันมีเยอะกว่านั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถส่งสารเนี้ยไปให้คนดูได้อย่างที่พี่มุกอยากได้อะ ได้เต็มที่เราก็จะรู้สึก happy กดดันตรงนั้นมากกว่าอยากให้พี่มุกแบบ happy ด้วยค่ะ
อืม
คาดหวังนะรู้สึกว่าอิงว่าทุกคนในที่มาทำโปรเจกต์เนี้ยเหมือนตั้งใจมากๆแล้วก็ตัวอิงเองก็รู้สึกว่าการมารับบทที่มีความท้าทายขนาดนี้ก็คาดหวังมากๆค่ะแล้วก็อยากให้ตัวเองทำออกมาได้ดีที่สุดค่ะ
อืม
ต้องมีไปฝึกอะไรลุคใหม่เพราะเราเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อย เรียบร้อย
หนูเป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ลุก
<laughs> ลุคหนู จริงๆอะลุคหนูภายนอกดูเป็นคนเรียบร้อยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่เฮฮาแล้วก็มีเพื่อนเป็นแบบผู้ชายค่อนข้างเยอะ
เส้นเฟยเป็นต้น
เช่นเฟยอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนหนู
ถ้าเราต้องไปมูเหมือนเฟยมา
<laughs> หนูไม่ได้มู
ทำไมเราถึงต้องแบบว่ามาศาสตร์ทางนี้หมายถึงว่าต้องให้แนะนำเฟยไปว่าต้องไปมูถึงจะได้บท
คือตอนที่หนูเจอเฟยเนี่ยพอดีวันนั้นหนูไปเวิร์กช็อปพอดีค่ะแล้วก็เฟยอะไป casting เพราะว่าหนูก็ได้รับแบบรับบทแล้วก็เลยไปเวิร์กช็อปใช่ไปที่เดียวกันแล้วก็เจอเฟยเฟยบอกมา
อ๋อเราได้แล้วเราเป็นรุ่นพี่แล้ว อ่า
cast เหมือนกันอะไรเงี้ยเนี่ย cast บทนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเออเออเออก็ bye bye กันจบกลับบ้านสักพักเฟยก็โทรมาบอกว่า cast แล้วสนุกมากเลยว่ะอยากเล่นอย่างเงี้ยอะไรก็บอกว่าแล้วทำไงดีอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าหรือว่า ต้องไปมูอิงก็บอกว่าอ่ะถ้าอยากมูอยากมูอะไรบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเราไปสำนักเหรอ
คือไม่ใช่ หนูไม่ใช่สมัครแต่ว่า
เรารู้ล่ะ
หนูอ่ะก็แบบเป็น feel แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นหนูก็เลยบอกว่าอยากมูอะไรให้บอกมาหนูว่าก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามพี่ๆในวงการอะไรเงี้ยว่าถ้าจะมูแบบนี้แบบนี้ต้องไปแบบต้องเอาอะไรไปไหว้บ้างคะอะไรเงี้ยหนูก็ไปตามหามาปรากฏว่าของที่ต้องไหว้อ่ะมีประมาณ10อย่าง เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนหนูเป็นชายแท้ คือไม่เตรียมของเองแน่นอนเราก็เลยใช่ <laughs> เราก็เลยบอกว่าพอดีวันนั้นพี่ผู้จัดการกับคุณแม่ว่างพอดีค่ะแล้วก็ทุกคนก็รักเฟยใช่ทุกคนก็แบบคือเฟยเคยมาบ้านมาอะไรเงี้ยก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยไปซื้อให้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปซื้อให้แล้วก็หนูก็ส่งไปที่บ้านเฟยก็คือส่ง
ไปจัดหา
Delivery ไปบ้านเฟยเฟยก็แบบตกกระจายว่า <laughs> ชุดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอยามคอนโดถามว่าไหว้พระเหรอครับอะไรเงี้ย <laughs> คือจริงจังมากอะไรเงี้ยวิดีโอคอลแบบเพื่อสอนเพื่อนว่าต้องวางอะไรจุดไหนใช่
ซึ่งเราเคยทำไหม
หนูไม่เคยทำ <laughs> แต่ว่าหนูไปหาข้อ
ก็คือศึกษาจากพี่ปูเนี่ยนะพี่ Google เนี่ยเหรอ
ใช่หนูไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนค่ะ
แล้วก็วิดีโอคอลวิธีการไหว้นู่นนี่นั่นเลยเหรอ
<laughs> ก็พี่ผู้จัดการหนูเป็นคนบอกว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงแบบอย่าลืมเปิดขวดน้ำปักหลอดนะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกเพราะว่าเพื่อนเป็นชายแท้มากไม่เคยไหว้ค่ะ
ได้ไหมคะว่าบูชาอะไร
ในสุดท้ายเราต้องบูชาอะไรที่แนะนำเพื่อนไปอ่ะ
อ๋อ คือหนูถามเฟยค่ะว่าเฟยอยากไหว้อะไรแล้วเฟยก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นนึกถึงอะไรอย่างแรกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเฟยก็ตอบมาว่าท่านพญานาค อ่าใช่ค่ะหนูก็เลยบอกได้ไหมเฟยบอกไปแล้ว <laughs> แล้วทีนี้เฟยก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นได้เดี๋ยวหนูไปหาข้อมูลมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูเคยไปสักการะเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเป็นเหมือนเพื่อ สิริมงคลอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นการแบบขอมูอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ไปขอ ไปเสริม
ใช่ค่ะก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวไปถามคนรู้มาให้ค่ะใช่
แต่เราแล้วเราไหว้ใช่ไหมเราไม่ได้ให้เพื่อนไปรับ
<laughs> เมื่อกี้เพื่อนถามว่าต้องลำไหม คือเพื่อนต้องไปไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบไปขอมาอะไรเงี้ยใช่ก็แบบบอกไปไหว้ครั้งนึงละกันอะไรเงี้ยไหนๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าต้องลำไหมอิงบอกว่าถ้าลำท่านอาจจะไม่ให้เพราะว่าท่านไม่อยากดู
ได้แล้ว
<laughs> ท่านอาจจะไม่อยากดูอะไรอย่างงี้
จริงๆพอทุกอย่างมันผ่านกระบวนการในการที่เฟยมาบวงสรวงเนี่ยมีถามพี่มุกไหมว่าเลือกเฟยเพราะอะไรเพราะว่ามูหรือว่าเลือกเฟยเพราะว่า
คือหนูอะมาเล่าให้มุกฟังหลังจากที่พี่มุกอะเลือกเฟยแล้วค่ะใช่ค่ะก็เลยพี่มุกก็เลยบอกว่าเออหรือว่าที่เลือกเป็นเพราะอะไรอย่างงี้
โดนใจ
โดนมนต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่คือจริงๆแล้วพี่มุกก็เหมือนรู้สึกว่าเฟยเหมาะจริงๆด้วยค่ะใช่ค่ะ แต่จริงๆทางนี้ทางเพื่อนมีความสามารถนะคะทุกคน
เขาส่งมงแล้วเขาส่ง
<laughs> ใช่ใช่สมมงค่ะ
เรื่องนึงค่ะช่วงนี้ PM 2.5
ใช่ค่ะ
ใหญ่เยอะมากเลยมีผลต่อนักร้อง
ใช่ค่ะ ต่อนักร้องไหมมีสุดๆค่ะ
อืม
ก็อย่างคนปกติจะต้องหายใจทางจมูกอะไรเงี้ยเนาะอยู่ในข้างนอกแต่ว่านักร้องต้องหายใจเข้าแบบผ่านคอผ่านปากตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงหนึ่งหายใจทุกประโยคเลยก็เลยเหมือนจริงๆเอฟเฟกต์มากค่ะจริงๆเอฟเฟกต์กับอิงมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วค่ะก็มีการป่วยแบบเส้นเสียงอักเสบไปแล้วค่ะแล้วก็พอถึงตอนเนี้ยอิงก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ลดลง แล้วก็อาจจะยังทำให้คนที่ต้องทำงานกลางแจ้งหรือว่าคนที่ต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบได้รับผลกระทบเยอะค่ะ
ช่วงนี้พี่อิงได้มีการรับงานแบบกลางแจ้งแบบร้อง
พรุ่งนี้ค่ะ
ว้าว
<laughs> ใช่
เราต้องมีบูธเอเนจียังไงกับคุณว่าต้องใส่แมสไหม
คือถ้าเกิดว่าเป็นการออกไปเฉยๆก็อาจจะต้องใส่แมสกันไว้ก่อนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องออกไปร้องเพลงจริงๆบางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้อะค่ะก็
อืม
อาจจะต้องก็ต้องถอดก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าลงก็ใส่รีบใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันถึงขั้นแบบไป
แต่ก็
consult กับหมอเรื่องแบบ
ใช่ปลายปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นเลยค่ะใช่เพราะว่าแบบใช้เสียงเยอะด้วยแล้วก็โดนฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เส้นเสียงมันอักเสบแล้วก็จะแบบเหมือนไออ่ะไอง่ายค่ะใช่
อืม คุณหมอจะไม่ว่าหรอกครับหายไม่ดีแล้วก็รับอะไรอีก
คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่นักร้องในวงการแทบจะ 90%ไปหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจ
อ๋อ
วิถีของนักร้องมากว่าถึงจะป่วยก็หยุดใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
คุณหมอเขาก็เลยจะให้การรักษาที่คิดว่า นักร้องยังใช้งานได้แล้วก็สามารถรักษาควบคู่ไปด้วยนะคะก็จริงๆเข้าไปในห้องหมอเนี่ยจะมีโปสเตอร์ของศิลปินแทบจะทุกคนอยู่เลย <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องหมอหรือว่าร้านอาหารที่
ใช่ เป็นแบบเป็นแทบจะเป็นหนึ่งในทีมงานแล้วค่ะคุณหมอท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้คือตารางงานที่เลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะที่จะต้องไปพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ในอนาคตเหรอครับมันสามารถปรับได้ไหมคะหรือว่าเราก็พยายามแบบ รักษาตัวเอง
อิงว่าตัวศิลปินเองบางทีอาจจะเลือกกลางแจ้งหรือ indoor ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเรารับงานเนี่ยเรารับล่วงหน้าแบบหลายเดือนนะคะเราก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าณวันนั้นเนี่ยฝุ่นจะมีไหมอะไรเงี้ยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็น ดุลพินิจของ เจ้าของงานอะไรเงี้ยด้วยค่ะว่าเขาอาจจะรู้สึก concern ถึงจุดนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆไม่ก็มีหลายๆที่เหมือนกันค่ะที่แบบว่าเออฝุ่นเยอะจริงๆอะไรเงี้ยเขาจัดไม่ได้เขาอาจจะต้องแบบเข้ามาข้างในเขาก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็จริงๆอิงคิดว่าคนจัดงานก็อยากจะจัดงานที่ดีที่สุดอ่ะเขาก็เหมือนจัดงานกันมาล่วงหน้าหลายเดือนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เราก็เข้าใจใจเขาใจเราค่ะก็การร้องเพลง1 ชั่วโมงแลกกับการที่เขาตั้งใจทำงานมาแบบตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ช่วยกันได้ค่ะแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ฝุ่นลดลงเร็วๆค่ะจะได้ดีต่อทุกฝ่ายด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะฝากแชร์ทริคหน่อยค่ะ
ทิ้งในการ
การที่ดูแลตัวเอง
<laughs> จริงๆไม่ค่อยมีแต่ว่าอิงอาจจะดื่มน้ำเยอะๆมั้งคะใช่จริงๆอิงว่าดีต่อทุกอย่างเลยเพราะว่านักร้องอ่ะเวลาร้องเพลงไปนานๆชอบลืมดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หลังๆมาพยายามดื่มน้ำตลอดแล้วก็มันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรเส้นเสียงมันไม่ถูกันจนแบบจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เรื่องเฟยไปประมาณ90